ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา พี่นวล
ครับ
เป็นประสบการณ์ตรงเลยนะ
ประสบการณ์ตรงครับพี่ครับ
เอาละครับ พี่นวลเป็นยังไงครับ อยากฟังเรื่องนี้ฮะ
ก็เรื่องนี้ครับมันเกิดเมื่อปีสองห้าห้าศูนย์ครับ
ครับ
สิบหกปีที่แล้วก็ช่วงนั้นผมเรียนจบใหม่ๆครับก็ จบแล้วก็ว่างงานครับไม่ไม่มีงานทำ
อืม
อะไรเงี้ย
ครับ
ซึ่งอยู่ไปได้สักพักหนึ่งก็ลุงครับคุณลุงก็ซึ่งเป็นพี่ชายของพ่อเนี่ยก็ถามถามพ่อว่า ลูกชายเรียนจบอะไรทำงานอะไร พ่อก็บอกว่าตอนนี้ลูกชายว่างงานอยู่ก็อยากก็อยากมีงานทำลุงผมก็บอกว่าเอางี้ไหมไปทำงาน
ครับ
ที่ที่ลุงไหม ลุงเขาเป็นที่ปรึกษาบริษัทแห่งหนึ่งที่ที่ ที่ในจังหวัด ภาคตะวันออกเนี่ยแหละครับ
ครับ
ผมก็ชั่วโมงนั้นก็เหมือนกับคนจะจมน้ำอะครับ
อืม
มีอะไรลอยน้ำมาก็ต้องเอาไว้ก่อนละฮะ
อา
ก็เลยตอบปากรับคำเขาไปครับ
ครับ
ซึ่งภายในหนึ่งอาทิตย์ต่อมาเนี่ยลุงเขาก็ก็มารับไปที่ทำงานเนี่ยฮะ ก็มาถึงจังหวัดเนี้ย ทางจากถนนใหญ่ที่จะเข้าเข้าบริษัทแห่งเนี้ยประมาณ สี่ถึงห้ากิโลเมตรครับซึ่งเปลี่ยวมากเลยเมื่อ เมื่อสิบหกปีก่อนนะครับ
ครับ
ก็เข้าไปเนี่ย โอ้แบบ คือบริษัทเนี่ยก็คือคว้างคว้างเหมือนกันครับประมาณสองถึงสามไร่เลย
อืม
แต่ว่าที่แปลกใจคือทำไมมันมันเงียบจัง
อืม
<laughs> มันไม่มีคนเลยครับ
ครับ
ก็คือ คือบริษัทนี่มันเจ๊งไปแล้วครับ <laughs> จากปก
อ๋อ เออ
จากปกติเคยมีพนักงานประมาณสามถึงสี่ร้อยคนเนี่ย
ๆ ครับ
วันที่ผมไปอยู่นี่มีทั้งหมดเจ็ดคนครับ
เจ็ด คน
เหลือใช่ครับเหลือเจ็ดคนมีมีผมหนึ่งคนมีคนที่อยู่เก่าอยู่หกคนเป็นยามหนึ่งคนนะครับ
เฮ้ย นี่ นี่อันนี้คือไม่น่าจะใช่เรียกโรงงานแล้วนะ
ครับ เอ่อ
เจ็ดคนน่ะ
คือบริษัทเนี้ยตอนก่อนนี้เขาเคยรุ่งเรืองมากครับแต่เขาเจ๊งครับแล้วก็
อ๋อ
คนที่อยู่เนี่ยเป็น คนที่แบบ ยังไม่มีที่ไปครับแล้วทางทางเจ้าของบริษัทก็ให้ทำงานเป็นจ็อบเล็กๆเล็กๆอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ ครับ ๆ
ซึ่งผมก็ถามลุงว่า ผมจะมาทำอะไรครับเนี่ยอ๋อเขาบอกว่าเดี๋ยวให้มาทำบัญชีเพราะว่า
อืม
วันเสาร์อาทิตย์จะมีฝ่ายบัญชีมาจากกรุงเทพเพื่อมาแบบเหมือนกับ มาปรับโครงสร้างหนี้หรือบัญชีอะไรพวกนี้ครับ
อา ครับ
ซึ่งก็ผมก็โอเคโอเคก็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 คงต้องตามน้ำแล้วครับเพราะว่ามาแล้วครับ
อืม ๆ
ก็เข้าไป ดูที่พงที่พักคือที่พักเนี่ยมันจะเป็นแบบ เป็นตึกสองชั้นครับเป็นเป็นเป็นอาคารสองชั้นครับชั้นละห้าห้องครับมีชั้นบนมีชั้นล่าง
ครับ
ชั้นล่างนี่ก็จะมีคนอยู่เต็มแล้วครับห้าคน
อืม
ส่วนห้องที่เหลือห้าห้องข้างบนเนี่ยจะมีพี่ยามอยู่หนึ่งคน แล้วผมก็ไปจับจอง หนึ่งห้องครับ
อืม
คือสภาพโรงงานนี่มันก็เสื่อมโทรมมากก็คือแบบบ้านไปห้องเช่าห้องเนี้ยก็จะแบบ หน้าตรงหน้าต่างก็หายไปมั่งแว่งไปมั่งขี้นกขี้นกเต็มเลยอย่างเงี้ย
เออ ๆ โอ้ ครับ
ก็ไปอยู่นะครับก็ รอบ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 ๆโรงงานเนี่ยก็จะเป็นทุ่งนาแล้วก็ป่ากล้วยครับครับพี่
อืม ๆ
อื้อหือคือบรรยากาศนี่มันก็
ได้เลยนะ
ค่อนข้างได้อยู่เลยนะฮะ
เออ ๆ
ครับก็เราก็ทำความรู้จักกับเพื่อนๆพี่ๆที่ทำงานก็ส่วนใหญ่จะเป็นคนอีสานนะครับ
ครับ
ซึ่งผมก็มาในมาในสไตล์เนอร์ของผมคนเดียวเนี่ยนะฮะ
อือฮึ
เขากินข้าวเหนียวกันผมก็ก็ก็ต้องกินข้าวด้วยแหละครับ <laughs> ครับก็
ครับ
หลังจากนั้นอยู่ได้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ครับพี่
อืม
พวกห้าคนนั้นออกครับพี่
อ้าว
เหลือ เหลือผมกับพี่ยามคนเดียวครับใช่ครับเหลือเหลือผมกับพี่ยามครับ
สองคน <chuckles> ครับ
ซึ่งพี่ยามเนี่ยเขาบุคลิก character เขาจะเงียบครับพี่แล้วก็ อันนี้ไม่ได้ว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับคือแบบหน้าเขาเหมือนเป็นโดน โดนฟันมาครับหน้าเขาจะแบบ
อืม มีรอยแผล
โยไปข้างหนึ่งอ่าใช่ครับ
เออ ๆ ๆ
ก็คือจะจะจะค่อนข้างน่ากลัวนิดหนึ่งอะไรเงี้ย
ครับ
ก็สรุปแล้วตึก อ่าอาคารไอ้บ้านพักก็จะมีผมอยู่เขาสองคน
ครับ
ชั้นสอง
เออ สอง คน เออ
แล้วช่วง ช่วงค่ำคืนเนี่ยเขาจะไปนอนยามอยู่ที่หน้า
ตาป้อม
หน้าบริษัทครับตรงป้อมครับ
อืมๆครับ
จะเหลือผมคนเดียวครับ ก็นอนไปปกติก็ก็ยังไม่มีอะไรนะครับก็ก็ ก็ผ่านไปด้วยดีก็ยัง แล้วผ่านมาสัก หนึ่งถึงสองวันนี้ผมก็จะต้องไปหาซื้อของข้าวของเครื่องใช้อะ
ครับ
ก็เลยแบบเดินออกไปข้างนอกโรงงานแล้วก็ ไปเจอพี่วินมอไซค์อยู่คันหนึ่งครับ
อืม
มามาผ่านมาพอดีเลยผมผมก็เรียกเขาบอกว่าเนี่ยอยากจะให้เขาพาไปในตัวเมืองครับ
ครับ
เขาก็บอกได้สิได้สิเอาแล้วหนุ่มมา หนุ่มมาจากไหนอ่ะ ผมมาจากสุพรรณครับอะไรเงี้ย ก็มาอยู่ที่นี่นะครับอ่า ก็เขาก็ถามว่าเอาแล้ว เรียนจบมาจากไหนอะไรยังไงผมก็บอกว่าผมเรียนมาจากจังหวัดอยุธยาครับ
อืม
อุ้ยแถวนั้นมีพระเยอะนะ มีตะกรุดมีอะไรเยอะเลย
อา
ผมก็บอกว่าผมก็ชื่นชอบเรื่องนี้ เรื่องนี้เหมือนกันครับ
ครับ
คุณลุงเขาก็บอกว่าเอองั้นเดี๋ยวทำธุระอะไรเสร็จเนี่ยไปเที่ยวหาบ้านลุงไหมบ้านลุงมีเยอะเลย เดี๋ยวเผื่อชอบใจจะได้แบบเช่าหากัน ครับหลัง <coughs> หลังจากที่ผมไปทำธุระอะไรเสร็จในเมืองเสร็จเนี่ยก็ก็ ก็ไปกับลุงเลยครับที่บ้านเขาครับ
อา
ซึ่งบ้านเขาที่ไปเนี่ยสิ่งแรกที่เห็นเลยครับจะมีเศียรพ่อแก่เยอะมากครับ
ครับ
เขาบอกว่าบ้านเขาเนี่ยเคย เคยลงหนังสือพิมพ์ในคอลัมน์เล็กๆด้วยนะครับว่าที่เป็นเป็นบ้านที่มี เศียรพ่อแก่มากที่สุดในประเทศไทยนะณสมัยนั้นนะฮะ
อืม ครับ
โอ้คราวนี้ก็ไปถึงบ้านเขาเขาก็เอาหยิบน้ำหยิบท่าให้ดูเครื่องรางของขลังเนี่ย โอ้โหมีให้เลือกมากมายเลยครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสายคงกระพันสายเสน่ห์เมตตามหานิยม
ครับ
คราวนี้ผมผมค่อนข้างจะเปลี่ยนแนวแล้วเออหลังจากเรา เป็นคนที่ชอบแบบสายคงกระพันชาตรีอะไรเงี้ยเราก็เลยเปลี่ยนว่าคุณลุงครับ
อืม
ผมอยากได้เสน่ห์เมตตามหานิยมเนี่ย
เออ
คุณลุงพอจะมีอะไรแนะนำสักชิ้นไหมครับ
ครับ
เขาเขาเขาก็ถามเราว่าอยากจะเอาประมาณไหนผมก็บอกว่าอยากจะขอแรงๆหน่อยครับอะไรเงี้ย
อื้อฮือ ตัวท็อปเลย
เขาก็หยิบ
เออ
<laughs> เขาก็หยิบของมาให้ชิ้นหนึ่งครับเป็นเป็นขวดขวดแก้วเล็กๆครับ
ครับ
ข้างในก็จะเป็นผงนะฮะผมถามลุงครับนี่ นี่มันคืออะไรอะครับ
เออ
เขาบอกว่ามันเป็นผงกระดูกพี่ครับชื่อนวลครับ
โอ๊ย ฮะ มีชื่อด้วย
ใช่ครับชื่อนวลครับ
อา
อ่าเขาบอกว่าเนี่ยมันอ่า เขาบอกว่าถ้าอยากได้อะไรเนี่ยก็ก็ก็ให้ขอพี่นวลเขา
ครับ
อ่าอยากได้สิ่งอะไรก็ก็บอกเขาไป แล้วผมก็ถามลุงว่าแล้วผมต้องทำยังไงมั่งครับ
เออ
ลุงลุงก็บอกว่าไม่ต้องทำอะไรมากครับแค่ ก่อนที่จะเอาเข้าที่พักเนี่ยให้จุดธูปหาธูปแล้วก็บอกบอกกับเจ้าที่เจ้าทางครับ
ครับ
ว่าขอนำพี่นวลเนี่ยเข้าไปเพื่ออะไรอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็แวะข้างหลังหลังหลังจากกลับ แต่ว่าลุงลุงเขาบอกผมมาคำหนึ่งครับบอกว่า เคยมีคนเอาของลุงไปไล่คนแล้วแต่ว่าลุงขึ้นเช้าก็จะเอามาคืนทุกคน
เออ ฮะ ตอนเช้าเอามาคืนทุกคนเลย
ใช่ครับผมครับ
โอ้คืนเดียว เออ
อ่าแต่ตอนนั้นนะด้วยความที่ผมก็ค่อนข้างที่จะเป็นวัยรุ่นอะไรเงี้ยเราก็ คือพูดพูดง่ายๆตรงๆภาษาลูกผู้ชายครับถ้าเกิดว่า
เออ
ของมันแรงจริงอะ เราอยากเจอเรา
โอ้
แล้วเราอยากจะมีอะไรกับพี่ด้วยซ้ำไปฮะสมัยตอนนั้นนะครับ <laughs> ใช่ครับ
โอ้โฮ เฮ้ย เออ อา
ครับเราก็ผมก็ไปถึงก็ก็คือแวะซื้อธูปตามร้านค้าที่ที่จะทางเข้าโรงงานก็ บอกเจ้าที่เจ้าทางอะไรเสร็จสรรพว่าเนี่ยจะขอพี่นวลเข้าไปที่พักด้วยนะ
อืม ๆ
อะไรเงี้ยขอให้เจ้าที่เจ้าทางเปิดทางให้
ครับ
ครับก็เอาไปเสร็จก็ไว้ที่ห้องก็ทำกิจวัตรส่วนตัว เริ่มพบค่ำแล้วครับ
เออ
พี่ยามก็เริ่มไปประจำการที่ป้อมแล้วครับ
ครับ
ตอนนี้ก็เหลือผมอยู่คนเดียว
โอ้โฮ
ครับเมื่อ
เออ
สักสองสามทุ่มอะไรอย่างเงี้ยผมผมก็ยังตั้งจิตอธิษฐานอยู่นะครับว่าถ้าเกิดพี่นวลมีจริงเนี่ยยังไงในวันนี้ผมขอเจอนะ
เออ โอ้โฮ เฮ้ย ไม่กลัวเลยเหรอ?
อ่าก็ก็ไม่กลัวครับว่า
โอ๊ย
ตอนนั้นก็ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะยากเจอเลยนะครับ
เออ ๆ ๆ
อ่า แล้วก็ ช่วงสักสามสักสักสักสี่ทุ่มไปแล้วครับฝนฟ้าคะนองตกเลยนะฮะ
ครับ อืม
ฟ้าเปรี้ยงป้างเลยแล้วก็มันตก ตกอยู่บริเวณแถวที่โรงงานเนี่ยแหละครับ
อา
แล้วก็ต้นกล้วยนี่ก็สั่นไหวปลิวหมดเลยนะฮะ
ครับ
ซึ่งซึ่งผมก็ก็เฮ้ยทำไมมันช่วงนี้มันก็ไม่ใช่ฤดูฝนทำไมฝนฝนตกอะไรเงี้ย
อืม
ครับก็ ก็นอนไปครับก็เผลอหลับไปครับ แล้วก็ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองฝันฝันฮะ
อืม
ในความฝันเนี่ย ผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งครับมายืนตรง
อะฮะ
ตรงริมหน้าต่างครับ
ครับ
อ่า ผมก็คิดในใจว่า ถ้ามันเป็นคนปกติเนี่ยมันคงจะยืนตรงริมหน้าต่างไม่ได้เพราะว่ามันเป็นชั้นลอยครับอ่า
อา ๆ
ถ้าสูงก็คงประมาณสามถึงสี่เมตรนะฮะ
โอ้โฮ ครับ
ก็ที่เท่าที่ผมเห็นนะครับเขา ผมหน้าผากเนี่ยเขาจะเป็นผมม้าครับ
อา
หน้าเนี่ยจะเห็นไม่ค่อยชัดแล้วแต่ผมคิดว่า ผมพอจะอนุมานได้ว่ามีเขาสวยอ่ะ
อืม ครับ
อ่าแล้วก็ผมเนี่ยก็ก็ก็จะเลยบ่าไปนิดนึง เสื้อเนี่ยจะเป็นเสื้อค่อนข้างสีขาวครับ
ครับ
เขาก็มายืนตรงนั้นนะฮะใน
ในฝัน
ในความฝันนะครับ
อืม ๆ
อ่า คราวนี้ผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นครับ
ครับ
แล้วผมก็หันไปมองตรงหน้าต่างตรงนั้นน่ะ
อา
เขาก็ยังยืนอยู่ตรงนั้นนะครับ
อุ๊ย อันนี้ตื่นแล้วนะ
ตื่นแล้วครับพี่
อา
อ่าเอาแล้วคราวนี้คราวนี้ ด้วยความที่ผมไม่กลัวแล้วผมกล้าเนี่ยแต่ว่าจังหวะนั้นมันไม่ใช่ครับพี่เป้
โอ้
ผม
ทำไม
ผมกลัวแล้วครับเพราะว่า
มันจะๆไง
เพราะว่า เพราะว่าเขาไม่ใช่คนนะฮะ
โอ้
อ่า ผมก็ ก็ลุกขึ้นเดินขึ้นไปเอาพระเครื่องที่ผมแขวนไว้บนคือครับ
โอ้ ๆ
แล้วก็มาท่องอธิษฐานสวดมนต์แล้วผมก็ ก็ คุมโปงหลับไปเลยพี่
โอ้ย ครับ
แล้วผมก็ไม่ได้หันไปมองอีกเลยนะครับว่าว่าเขายังอยู่ไหมอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าถ้าถามว่าผมทำไมผมถึงไม่เลือกวิ่งออกประตงประตูไปผมผมคิดว่าข้างนอกน่ากลัวกว่าอีก
โอ้โฮ ใช่ครับ
ใช่ครับแล้วก็มันมืด
จะไปจะไปไหน จะไปไหนก็ไม่รู้อะ อา
คือชั่วโมงนั้นว่าถ้าอยู่ในห้องสงบสงบ กับวิ่งไปหาพี่ยามหน้าป้อมอ่ะผมเลือกนอนอยู่ที่ห้องดีกว่า
<chuckles> ครับ พี่ยามก็น่ากลัว
ใช่ครับแล้วก็ค่อนข้างไกลด้วยฮะ
<chuckles> ครับ
ก็เลยหลังจากวันนั้นน่ะ ผมก็ เอาของชิ้นเนี้ย ไปคืนกับลุงครับ
เออ
อ่าลุงเขาก็ไม่ได้พูดอะไรครับเขา เขาก็ยิ้มมุมปากเฉย
ครับ
ครับแล้วก็หลังจากนั้นมาผมกลับมาที่พักเนี่ย
อืม
ผมก็ไม่นอนห้องนั้นอีกเลยนะครับ
ครับ
เมื่อถึงเวลาผมอาบน้ำอาบท่าเสร็จผมก็ไปขอพี่ยามนอนด้วย
อืม ครับ
ตลอดเลยครับ
เออ
แล้วผมก็อยู่ที่โรงงานเนี้ยอีกประมาณหนึ่งถึงสองอาทิตย์แล้วผมก็กลับบ้านเลยครับ
เออ ครับ
เพราะว่า ทางบริษัทมันเจ๊งไปแล้วแล้ว
โอ้
แล้วผมก็ไม่ได้เงินเดือนด้วยครับ <laughs> ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ด้วยเหรอ? อยู่ฟรี
อยู่ฟรีลุงลุงเขาเขา
กี่
เหมือนกับส่งให้ผมมาหาประสบการณ์มากกว่าอะไรเงี้ย
โอ้โฮ
ครับอันนี้ก็
ครับ
ก็ จากจากที่เป็นคนที่ไม่เชื่อนะครับก็เลยก็เลยเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มีจริงครับพี่
อืม ๆๆ
เพราะว่าเป็นเป็นประสบการณ์ที่ผมได้ประสบพบเจอมา
ครับ อันนี้คือเรื่องราวทั้งหมด
ครับก็ อันนี้คือเรื่องราวทั้งหมดครับพี่
โอ้ เดี๋ยวก่อน นะ
ฮะ
คือเท่ากับว่า ก็ยังโพรโมชันอยู่ที่ หนึ่ง คืน ไม่มีใครทำลายสถิติได้
โอ้ใช่ครับหลังจากที่ได้รับฟังคุณลุงนะครับเขาบอกว่าจะรุ่งขึ้นเช้าจะมีคนมาคืนทุกคนแสดงว่าเคยมีคนนำไปใช้อ่ะ
เออ ๆ โอ้ยครับ ใช่ครับ
อ่า
อุ๊ย เรามาพูดถึง
ครับ
เรื่อง เรื่อง เรื่องของบริษัทก่อนนะครับ
ครับผมครับ
ความน่ากลัวมันน่ากลัวอยู่แล้วครับ ทั้ง ทั้งหมดคือมี เจ็ด คน ตอนแรกมี เจ็ด คน
เจ็ดคนครับ
เออ ข้างบนมีแค่ สอง คน มีพี่ยามกับ กับเรา
ครับ
เออ แล้วก็นึกถึงภาพของตึกอาคารที่มันแบบห้องพักที่มันเก่า ๆ นะ หน้าต่างหลุดบ้างนู่นนั่นนี่อะนะ
ครับผม
โอ้ย
ครับ
แล้วข้างหลังเป็นป่ากล้วย อย่างเงี้ย โอ้ มัน มันได้หมดเลยนะ
ใช่ครับ
นะครับ
<laughs>
หลังจากนั้นคือ
ฮะ
ห้า คนข้างล่างออกหมดเลย
อ้อครับพี่เพราะว่ามันมันไม่มีงานแล้ว
อา อาจจะไม่ได้เงินด้วยก็ว่ากันไปอะนะ เออแต่ตอนนั้นเราไม่รู้เราก็ทำต่อ
ครับ
แล้วสิ่งที่
ครับผม
ที่มัน มัน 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 มันไม่เกี่ยวกับเรื่อง เรื่องบริษัทนี้ นั่นก็คือเราไปเจอะเจอกับคนคนหนึ่ง แล้วก็ไปได้ของขลังเปลี่ยนตัวเองว่า วิชาคงกระพันเนี่ย เฮ้ย ไม่อยากได้แล้ว ไม่ค่อยเห็นผลสักเท่าไร หรืออาจจะเห็นผลช้าตอนไหนก็ไม่รู้ เปลี่ยนสายมาเป็นสายแบบ
<laughs>
แบบ แบบเสน่ห์ หรือว่าอะไรแบบนี้ดูบ้าง ถูกต้องไหมปรากฏว่าไปเล่นตัวท็อป
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขอตัวท็อปเลย ขอแรง ๆ เลย คือตอนนั้นบอกตรง
<laughs> ครับ
ๆ คือเราไม่กลัวแล้ว เราก็ไม่คิดว่าผีมีจริง หรือถ้ามีจริงก็อยากจะเจอว่างั้น
ใช่ครับ
หนักไปนั่น พี่เขาบอกว่าเป็นพี่นวล เป็นพี่หญิง เป็นผีผู้หญิงอีก เราคิดไปไกลเลยว่า
ใช่ครับ
อุ๊ย ถ้าเป็นผีผู้หญิงอยากจะมีอะไรกับผีอีก
ใช่ครับ
บ้าไปแล้วความคิดนะครับ สุดท้ายครับ
ครับ
จุดธูปตามที่เขาบอกกลับมาถึงห้อง ปรากฏว่าพี่นวลมาจริง
ครับ
ๆ จากความฝัน พอตื่นจากฝันปุ๊บ พี่นวลยังอยู่ที่หน้าต่าง
ใช่ครับ
คำถามเลยตอนนั้นเข้าใจเลยว่าจากที่เราไม่กลัวนะครับ มีใครหลายคนบอกว่า ปากก็บอกไม่กลัว แต่ว่าถึง จังหวะหรือเขาเรียกว่าสถานการณ์จริง ๆ ที่มันเกิดขึ้นแบบจะ ๆ แบบตาเนื้ออะ เฮ้ย
ใช่
มันไม่ไหว นะ <chuckles>
ใช่ครับพี่
เออ หนึ่งเลยใครที่มายืนอยู่ตรงนั้นต้องมีความสูงถึง สาม เมตรแน่นอน
ใช่ครับ
หรือถ้าไม่ ไม่ ไม่ได้สูงขนาดนั้นก็ต้องลอยอยู่
ครับ
ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
แล้วถ้า
แต่
อืม ๆๆครับ
พี่ครับแต่ว่าพี่นวลอ่าในที่นี้เขาก็ไม่ได้แบบมา เหมือนแบบโกรธโมโหหรือว่าแหวกไส้แหวกพุงอะไรก็ไม่ใช่นะครับเขาเขาก็ยืนเฉยๆอย่างนั้นนะ
นี่กำลังจะ
เหมือนกับว่าเขาสื่อว่าเออเนี่ยอยากเจอใช่ไหมมาแล้วเนี่ย
อืม เขามีจริงนะ
อ่าเพียงเพียงแต่ว่าผมผมผมคิดเอาเองนะครับว่าที่เขาเข้ามาที่ห้องไม่ได้เนี่ย
เออ
เนื่องจากว่าผมมีพระหรือเปล่าหรือว่าอะไรหรือเปล่า
อา อา มีส่วนครับ
แต่ว่าเขามาในเขาเข้ามาในโรงงานได้ก็จริงเพราะว่าเราขอเจ้าที่เจ้าทางเปิดทางมาแล้ว
แต่เราอะขอเข้ามาในห้องไม่ได้เพราะเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กำลังจะพูดอยู่เลย
อืม ใช่
แต่ถ้ากลับกันนะ
ใช่ครับ
พี่ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่นวลเนี่ยเขามีนิสัยอย่างไร เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันมนุษย์หรือว่าคนเราที่ปกติทั่ว
อืม
ๆไปอะ
อืม
เขายังมีความ เขาเรียกว่าอารมณ์ร้อน แต่ละคนไม่เหมือนกัน นิสัยไม่เหมือนกันผีก็เหมือนวิญญาณก็เหมือนกันนะ
อืม ใช่ครับ
ถ้าพี่นวลเขาเป็นคนที่แบบอารมณ์ร้อนโกรธ โกรธง่าย
อืม
เขาอาจจะมาในลักษณะที่แบบไม่ใช่แบบนี้
ครับ
ใช่ไหม อาจจะแบบ โอ้โฮ แบบเละ ๆ เลย หลอกเลยอะ เออ นี่อยากเจอใช่ไหม เอาสิ
อ่าอืมครับ
หรือหนักไปกว่านั้น ถ้าเราไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราติดตัวมาอยู่ในห้อง คุณต้นคิดว่าน่าจะเกิดอะไรขึ้น?
โหผมคิดว่า ถ้ามองในโอ้โหผมก็อาจจะ อาจจะเหมือนเรื่องเรื่องเป็นชู้กับผีหรือมีอะไรกับผีก็ได้นะฮะ
พี่นวลอาจจะมา <laughs> พี่นวลอาจจะมาอยู่ในห้อง มานอนข้าง
อ่าใช่แล้วแบบว่าเหมือนกับ
ๆ
มีอะไรกับผีแล้วจนแบบว่าไม่ทำงานไม่ไปไหนเลยอยู่แต่ในห้องจนแบบร่างกายซูบผอมอะไรเหมือนกับที่ในหนังอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะพี่
อ๋อ ครับ เราไม่รู้เนี่ย เพราะว่าเรา
อ่า
เราท้าทายเขาไง นะ
ใช่ครับ
โอ้ นี่
อ่า
ก็เป็นตั้งแต่นั้นมาคือเปลี่ยน เปลี่ยนความคิดจากคุณ อ่า คุณต้นเลยว่าเชื่อเรื่องนี้เลย
ก็ก็ ก็เชื่อครับว่าสิ่งเหล่านี้มีจริงครับครับ
ครับ เออ นี่คือเรื่องราวทั้งหมด
ใช่ครับผม
เออ คุณต้นคือเป็นครั้งแรกที่เล่าเรื่องนี้เลยเหรอ หมายถึงว่าไม่เคยเล่าที่ไหนเลยใช่ไหม?
อ๋อก็เคยเล่าให้แบบอ่า
เพื่อน ๆ ฟัง
พ่อแล้วก็น้องๆฟังนะครับเพราะว่าเนี่ย
เฮ้ย
คือผมมาไปทำงานมาหลายที่ครับแล้วก็สถานที่แต่ละที่ที่ผมไปเนี่ย
ครับ
อย่างเช่นบ่อทรายเอยอะไรเอย ซึ่งมันที่ผมอยู่คนเดียวทั้งนั้นเลย
อืม
แบบมันมันค่อนข้างทุรกันดารเขาเขาก็ยัง พ่อแม่ก็ยังถามว่าแบบด้วยความเป็นห่วงว่าอยู่ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ้อ ๆ
ผมก็คือว่าผมก็ไม่ค่อยเจออะไรนะฮะแล้วก็แบบโรงโรงโรงแรมที่เขาว่ามีชื่อมีอะไรแถวภาคใต้ตอนบน
ครับ
ผมก็ไปนอนคนเดียวนะครับผมก็ไม่เคยเจอใครอะไรนะฮะ
อืม
แต่ว่าจนครั้งเนี้ยครับมันทำให้ผมคิดว่าโอ้โหมันก็ มันก็มีนะ
อื
อะไรเงี้ย
ม ครับ จะบอกว่าคุณต้นเล่าดีครับ
ครับ
เล่าเรื่องดีเลย
โอ้โหฮะ
จริง ครั้งแรกถือว่าโอเคเลย เล่าดีมาก ๆ นะครับ
อ่า
อ่า
แต่
ครับ
แต่หลังจากนั้นถัดถัดมาก็จะเป็นในความฝันมากกว่าครับ
อืม
ครับ ที่มาให้หวยให้อะไรนะฮะ
แล้ว แล้วเหตุการณ์ต่อ ต่อไป หรือว่ายังมีเหตุการณ์ที่คุณ คุณ คุณ คุณต้นไปเจอะไปเจอมา มา มาอีกไหมครับ?
อ๋อมันเป็นแค่เหตุการณ์เล็กๆน้อยๆที่ที่นำมาซึ่งการถูกหวยครับ
อ๋อ ยังไงอะ สักนิด
อ๋อก็
สักนิดหนึ่ง
หลังอ๋อสักนิดนึงครับก็คือหลังจากที่
เออ เพราะว่าเพราะว่าหวยกำลังจะออกพรุ่งนี้
โอ้
<chuckles>
อ่าหลังจากที่ผ่านเรื่องราวของพี่นวลไปแล้วครับผมได้ไปทำงานที่ภาคใต้เนี่ยแหละครับ
ครับ เออ
คือสมัยนั้นก็ก็เริ่มเชื่อแล้วแล้วแล้วว่าสิ่งเหล่านี้มีจริงแต่คราวนี้ผมจะลดเลเวลลงหน่อยผมผมจะไม่เอาพูดผีวิญญาณละ
ๆ ครับ อืม
อ่าคราวนี้ไปชอบเรื่องงั่งกับเปิดครับ
โอ้ ครับ
อ่างั่งตาแดงนะครับ
อืม
แต่ว่าด้วยเรา search หาอินเทอร์เน็ตก็มันก็ค่อนข้างราคาแพง
ครับ
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะแท้หรือยังไงอะไรเงี้ย
อา ใช่ครับ
ก็เลยไปหางั่งที่เป็นของพระเกจิ ทางจังหวัดอีสานใต้ครับ
ครับ
อ่าเช่ามาในราคาห้าร้อยบาทครับ
อืม
ก็เช่ามาปุ๊บก็ทำตามใบฝอยครับขอให้เจ้าที่เจ้าทางเปิดทางให้เหมือนเดิม
ครับ
ให้งังงั่งนี่มาค้ำคูณมาช่วยเหลือการค้าขายเจริญรุ่งเรืองเป็นเสน่ห์เมตตา
ครับ
คือแรกคือแรกเห็นตัวเลขครับศูนย์สามหนึ่งในความฝันครับ
อืม
ช่วงนั้นไลน์ไลน์เข้ามาใหม่ๆครับผมก็แจ้งไปที่ไลน์กลุ่มในครอบครัว
ครับ
ก่อนหวยออกประมาณสิบวันนะ
เออ
ไม่มีใครเชื่อเลยครับเพราะว่า อะไร อยู่ดีมาให้ศูนย์สามหนึ่งคืออะไรอะไรเงี้ยนะฮะ
เออ ๆ ครับ
อ่าผมก็ไปซื้อลอตเตอรี่มาสองคู่ครับ
อืม
แล้วก็ซื้อใต้ดินไปหนึ่งร้อยครับ
อืม
งวดนั้นนะครับมันถูกมันออกศูนย์สามหนึ่งจริงๆนะฮะแต่แต่แต่ว่ามันออกสามตัวล่างครับ
ตรงๆ อ๋อครับ
อ่าก็ได้ลอตเตอรี่มาสองคู่สี่พัน
อา
ใต้ดินเนี่ยหนึ่งร้อยก็คือเป็นหนึ่งหมื่นบาท
ๆ ครับ
อันนี้ต้องขอต้องขออนุญาตท่านผู้ชมด้วยนะครับเพราะว่ามันอาจจะ
เออ
ผิดกฎหมายนิดนึง
<chuckles>
อ่า
ครับ
ครับผม หลังจากนั้นเราก็เลยโอ้โหเชื่อมั่นเลยครับเราก็จะคือหลักการก็ไม่มีอะไรมากครับก็ถวายน้ำแดงถวายน้ำมีข้าวมีปลาก็เรียกท่านว่าง้างให้มากินด้วยกันนะอะไรเงี้ย
เออๆ ครับ
ก็ทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองในระดับหนึ่งเลยนะครับ
อืม
แล้วอีกสักพักต่อมาครับเข้ามาให้อีกทีหนึ่งครับเก้าห้าสามครับ
เก้าห้าสาม
ใช่ครับณสมัยนั้นนะครับน่าน่าจะปีห้าสิบกว่าแล้วแหละ
อืม ครับ
ก็ออกตรงๆเลยครับงวดนั้นผมได้ร้อยคูณร้อยครับ
โอ้โฮ
อ่า ก็เรียกว่าได้เอามาต่อยอดธุรกิจอะไรได้ฮะ
อืม ๆ ครับ
คราวนี้ก็เลยโอ้โหแบบโอ้โหงั้งเขาช่วยเราเขามีจริงอะไรอย่างเงี้ย
อา
แต่หลังจากนั้น ไม่นานครับพี่ผม ด้วยความที่แบบอาจจะไปเที่ยวเที่ยวบ้างเลยทำให้แบบเรา
ลืม
ลืมบูชาเขาเท่าที่จะเป็นอะไรเงี้ย
อืม ครับ
เขาหายไปเลยครับพี่
หมายถึงไม่เข้ามา มาเข้าฝันเลย
ไม่เข้าฝันแล้วก็ตัวงั่งที่เป็นโลหะเนี่ยหายไปเลยครับ
เฮ้ย หายไปด้วย
หายไปเลยครับพี่ ครับ
เออ
วันนั้นถึงวันนี้สิบกว่าปีแล้วผมยังหาเขาไม่เจอแล้วเนี่ย
โอ้
ครับพี่
ครับโอ้
อันนี้ก็คือสิ่งที่ว่ามันมัน เหนือคือ
มันแปลกใช่ไหม?
พระพุทธเจ้าท่านว่า มันเป็นปัจจตังครับมัน มันรับรู้ได้เฉพาะตนจริงๆครับ
อืม ๆ
แต่ว่ารับรู้ได้เฉพาะตนในที่นี้มันทำให้เราแบบถูกหวยด้วยครับ
ครับ อืม ๆ อา
ก็เลยเชื่อว่ามีจริงครับ
ครับ อา ก็เป็นความเชื่อนะ
ครับผม
บางทีก็อาจ ความเชื่ออีกแบบหนึ่งก็ถ้ามัน เรามองตามหลักวิทยาศาสตร์อาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับงั่งเลยก็ได้ ถูกต้องไหม
อืมฮะ
อาจจะบังเอิญจังหวะที่เราเอาเข้ามาแล้วเราไป
โอ้โห
ไปเสี่ยงดูแล้วมัน มันถูกเข้ามาเองเรา เราก็คิดว่าอาจจะเป็น
อืม
เป็นงั่งก็เป็นได้ ถูกต้องไหม เออ เราไม่รู้อะนะ อันนี้ อันนี้ความเชื่อนะ แต่ถ้า แต่ถ้า
<laughs>
แต่ถ้าเป็น เป็นสิ่งที่เราเชื่อแล้วว่าเอาเข้ามาแล้วเป็นจริง ก็
อืม
เราต้องทำตามกฎเขาอะ ถูกต้องไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เออ อย่าไปเปาะ ปล่อยปละละเลย ลืมนู่นลืมนั่น ลืม ดี ๆ นะที่ว่า ไม่ได้ทำอะไรที่มัน เขาเรียกว่าเข้าตัวหรือรุนแรงอะไรไปมากกว่านี้อะนะ
อืม
อืม
เพราะว่าเขาเป็นคงสายพระด้วยครับสายข่าวอะไรเงี้ยไม่ได้มี
เออๆ ครับ
กฎข้อห้ามอะไรมากมาย
เออ ๆ เนี่ยก็ถือว่าว่า ถ้า ถ้ามันแรงกว่านี้ล่ะ เออ
<laughs>
ถ้า ถ้าคนไปจับตัวท็อปแบบ
ครับ
แบบเล่นแรงเป็นสายแบบออกดำ ๆ หน่อย ลงไปสายเทาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
เออ อาจจะอาจจะไม่ใช่อย่างงี้อะนะ
ใช่ครับ
อาจจะไม่ได้หายไปเฉย
ครับ
ๆ อาจจะมีดอก
ครับ
มีดอกกลับมาทวงคืนก็เป็นได้อะนะ
ครับผม
เออ อ้าว นะครับ ขอบคุณคุณมาก คุณต้นมากนะ ที่เอาเรื่องของพี่นวลมาเล่าให้พวกเราฟัง แล้วก็แถมท้ายกับ กับเรื่อง เรื่องที่อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
<laughs> ครับแถมแถมนิดนึง
อา ๆ ได้ครับผมคุณต้น
<laughs> อ่ะ
เดี๋ยวถ้ามีประสบการณ์อะไรแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อ่า ของใครก็ได้นะ ได้ยินได้ฟังมาจากไหนที่ไหน ที่ไหนก็ได้ครับ คุณต้น คุณต้น นำมาเล่าให้พวกเราฟังนะ
ได้ครับพี่ครับ ครับพี่ครับ
ขอบคุณมากครับคุณต้น
ขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับ
เอฟ ซี นะครับพี่
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ